นี่คือการทดสอบตัวเล็กที่สุดของ Intel ในตระกูล Ultra เป็นตัวที่ใครหลายๆคนนั้นรอคอย ดังนั้นเนี่ยไลฟ์อย่างเดียวไลฟ์เครื่องเดียวเนี่ยคุณเสือครับ ธรรมดาไปนะครับคุณเสือไลฟ์ทั้งทีเอาให้คมฮะไลฟ์ไม่คมอย่าไลฟ์ครับ นี่คือ ไอ ห้า สิบสี่ หกร้อย เค Turbo ห้าจุดสาม GHz Turbo ตัวนี้ อันนี้คือตัวเดิมที่เราจะไลฟ์ในการเปรียบเทียบวันนี้ สิบสี่ core ยี่สิบ thread จะมาเจอกับตัวไหนครับ ตัวนี้ Intel Core Ultra ห้า สองสี่ห้า เค ห้าจุดสอง GHz Turbo สิบสี่ Core สิบสี่ Thread ดังนั้นทุกอย่างจะเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นตัวเมนบอร์ดตัวนี้ นี่คือเมนบอร์ดตัวเดิม แซด แปดเก้าศูนย์ plus Wi-Fi ASUS TUF อันนี้บอกไปหมดแล้วเนาะ Thunderbolt สี่ เอ ไอ Cooling Wi-Fi เจ็ด ทุกอย่างนะครับ อันนี้คือ แซด แปดเก้าศูนย์ ที่ใช้กับตัว Ultra ห้า ซึ่ง ASUS ได้ออก BIOS ตัวใหม่มา Fix เป็น First BIOS ที่ออกมาหลังจากที่เป็น First Release คือ BIOS ที่อัปเดตมาแล้ว คือแก้ไขแล้วตัวแรกออกมา ซึ่งถือว่าเซอร์ไพรส์พอสมควรอ่ะผมพูดแค่นี้ดีกว่า แซด เจ็ดเก้าศูนย์ จะถูกใช้กับตัว ไอ ห้า สิบสี่ หกร้อย เค โอเคนะครับนั้นก็เปลี่ยนกันแค่นี้นะครับ ที่เหลือแรมเหมือนเดิมนะครับ แรมเหมือนเดิม bus ห้า bus ห้าพันหกร้อยเหมือนเดิมนั่นเองครับ การ์ดจอวันนี้เหมือนเดิมก็คือ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ เหมือนเดิมของ Gigabyte Gigabyte GeForce rtx สี่ศูนย์เก้าศูนย์ แรม ยี่สิบสี่ ตรงนี้นะครับ ชุดน้ำจะเป็น อี เค Nucleus All in One ซี อาร์ สามหกศูนย์ Lux D-RGB สาม ตอนที่ดีที่สุดจาก อี เค Power Supply พันวัตต์เหมือนเช่นเคย นี่คือ Gigabyte ยู ดี พัน จี เอ็ม พันวัตต์ แปดสิบ พัทโกเหมือนเช่นเคยนะครับ โอเคไหม Storage เหมือนเดิมครับ Kingston เอ็น วี ทรี หนึ่ง เทราไบต์เหมือนเช่นเคยนะดังนั้นเนี่ย ถ้าเป็น Ultra ห้า สองสี่ห้า เค กับกับสเปคที่ผมบอกไปคือ สี่ศูนย์เก้าศูนย์อะไรประมาณเนี้ยแสนสองสองหนึ่งแสนสองหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบถ้าเป็น ไอ ห้า สิบสี่ หกร้อย เค หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ คราวนี้ฮะ ถ้าเป็นในส่วนของเกมแรกอย่าง Black Myth Wukong ครับ กราฟิกครับเป็น ดี แอล เอ ครับ แล้วก็ปิด frame gen นะ แล้วก็ปรับ Very High นะ โอเค เป็น Full เอช ดี ครับ หนึ่ง สอง สาม ครับ frame rate ผมมองว่าสูสีว่ะรอบนี้ แต่เย็นหูยเย็นกว่าบอกเมื่อกี้ CPU usage มากขึ้นนะ CPU usage มาก แต่เย็นกว่าหรือเปล่าครับ Total Watt กินไฟเป็นยังไงครับ ขอดูหน้า Total Watt ครับ ครั้งนี้การเล่นเกมกินไฟเท่ากันเลยครับกราฟิก Extreme โอเค กราฟิก Extreme ครับ วิดีโอเป็น Full เอช ดี ครับ โอ้ ตายหาแล้ว กลับมากินไฟ ไอ้นี่อีกแล้วอะ ไอ ห้า กินไฟเยอะกว่าอีกแล้วนะ สามเก้าสี่ กับ สามห้าหก นะ วัตต์นะ Total นะ สามห้าห้า กับ สามเก้าหก นะ frame rate ดูดีมาก เสียฟอร์มไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ frame rate ก็ยังแพ้อยู่ดี แต่แพ้น้อยลงครับคุณโอม แพ้แค่ หก เฟรม นี่คือ อาร์ ดี ทู ครับ ชน Full เอช ดี ครับ ปรับภาพ Ultra ครับ พลังดิบครับ กินไฟสูสีวันรอบนี้ไอ้ไอโอม กินไฟต่างกัน สิบ วัตต์ แปด วัตต์ นี่ ตายห่าละ มันไม่ประหยัดมันไม่ประหยัดไฟแล้วเหรอวะ อ้าวไอโอม อุ้ยเฟรมเยอะกว่าครับคุณโอมมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าจุดสอง กับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ สิบสามจุดเจ็ด ครับ คือจุดเด่นของ ยู ห้า เหรอเอาดูนะ Full เอช ดี ครับ พลังดิบครับ เปิด Path Tracing ครับ Full เอช ดี พลังดิบ เปิด Path Tracing ครับ ปรับสุดครับ โอเค กด B ครับ Run Benchmark หนึ่ง สอง สาม เนี่ย สังเกตดูดิ โอ้ มัน run นี่นะ ผมว่า Cyberpunk แพ้ แต่การกินไฟตอนนี้ทิ้งกันแค่ สิบ กว่าวัตต์นะครับ ไว้ ก็ไม่รู้นะ ลองดู อ่ะ จบละ เจ็ดสิบแปด เฟรมใน ไอ ห้า สี่ร้อย เค เจ็ดสิบสี่ เฟรมใน ยู ห้า แพ้ สี่ เฟรม ไอ้เหี้ยแพ้ว่ะ เฮ้ย ไม่รู้ เป็นไง ให้ดูเองแล้วกัน เฮ้ย สูสี วาโลสูสีว่ะเฮ้ยวาเอ้ยเชี่ยวาโลกูแพ้ เอ้ย ไม่รู้ว่ะ อันนี้ไม่รู้ เอ้ยเดี๋ยวกูยิงหัวแตก ยิงหัวแตกว่ะ เฮ้ย วาโลมี มีสูสีแต่ one tap โง่ แล้วก็พัดวันครับ อันนี้เป็นอะไรครับ option ครับ display เป็น Full เอช ดี พลังดิบนะ เหมือนกันหมดเลยนะครับผมนะ frame rate เอาโอมึงไม่ทะลุกระจกไปกับกูล่ะ เฮ้ย สูสีเหมือนกันนะ โอมถีบกระจกดิ สูสีมาก เฮ้ย เท่ากัน
ต่ำกว่านิดหน่อยครับ
ต่ำกว่านิดหน่อยเหรอ ห้าสองหก กับ ห้าร้อย
แต่ว่า CPU จะโหลดหนักกว่า
CPU โอ้โห CPU กูโหลดน่ากลัวจังวะ โห CPU กูโหลดคักเลยโอม แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี่ชิบหาย แต่ว่า แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เห็นปะยังเย็นกว่า ไอ ห้า ที่โหลด หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ อีกนะ เออ เฮ้ย โอม แต่กิน CPU น่ากลัวจัดเลยว่ะ ซี พี ยู Z ครับ ซี พี ยู Z ตรงนี้ฮะ อันนี้คือ สองสี่ห้า เค ทางซ้ายมือของผม ขวามือเป็น ไอ ห้า สี่ร้อย เค หนึ่ง สอง สาม เป็นไง ซิงเกิลชนะ อัปเดต BIOS เสร็จเรียบร้อยแล้ว ซิงเกิลกลับมาชนะที่ แปดหกสาม กับ แปดสี่สอง multi ชนะอยู่แล้ว หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดสิบสี่ กับ เก้าเก้าหกสาม ดังนั้นเนี่ย ถ้ามองในมุม ซี พี ยู Z นะ ชนะทั้งซิงเกิลชนะทั้ง multi-thread ในมุมของ Core Temp ครับ stress test ครับ หนึ่ง สอง สาม ปุ๊บ เดี๋ยวค่อยไล่ ปุ๊บ โอเค ปุ๊บ ตรงนี้ CPU run ร้อยครับ run ร้อยครับ ของผมวิ่ง ห้าจุดสอง นะ ทั้งคู่ต่างวิ่ง ห้าจุดสอง เท่ากัน โอเค ปล่อยไฟ ไอ ห้า สี่ร้อย เค หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ วัตต์ ของผม Ultra ห้า ปล่อยไฟ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์ โดยตามหลักแล้วกิน Ultra ห้า ตอนนี้กินไฟน้อยลง ห้าสิบ วัตต์ ห้าสิบ วัตต์นะครับ และ full load หกสิบ องศาเหรอวะ อุ้ย my oh my god full load นิ่งจัดเลย แล้ว ไอ ห้า สิบสี่ร้อย เค เป็นไง นั่น จะ แปดสิบ แล้ว เจ็ดสิบเก้า แปดสิบ เจ็ดสิบแปด แปดสิบ ตรงนี้ Ultra สองสี่ห้า เค อยู่ที่ หกสิบ องศา หกสิบสอง องศา นิ่ง ๆ ซีรีส์เป็น อาร์ ยี่สิบสาม ครับ ในโหมด multi ฮะ หนึ่ง สอง สาม ปั๊บ เอาเรื่องอยู่นะ อันนี้นะ BIOS แก้นี่แค่ BIOS ตัวที่ สอง เองนะ แล้วตัวที่ สาม ตัวที่ สี่ จะเป็นยังไง รู้กันอยู่แล้วนะครับ multi ไม่ขาดนะ สองสี่หกแปดศูนย์ กับ สองสี่ศูนย์เจ็ดเจ็ด ต่อไปซีรีส์เป็น อาร์ ยี่สิบสี่ ครับ หนึ่ง สอง สาม test ครับ โอ้โห เฮ้ย สามร้อย วัตต์กับ สองร้อยสามสิบ วัตต์ว่ะ Total Power เฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องกันเนาะกินไฟน้อยลงนี่ หกสิบ วัตต์นะครับ นี่ real time นะ CPU run ร้อยอยู่แล้วนะ เห็นอย่างนี้คือ CPU run ร้อยอยู่แล้วนะครับ จบแล้ว หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสาม แต้ม i ได้ หนึ่งสามหนึ่งแปด ต่อไป V-Ray Benchmark ครับนะครับ นี่คือ สองสี่ห้า เค ครับสำหรับ V-Ray เอาละนี่คือ V-Ray เนี่ยหนึ่งนาทีครับ V-Ray หนึ่งนาทีตรงนี้ กินน้ำแป๊บ สองหมื่นสามพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด อันนี้ สองสองหกสามหนึ่งนะครับคะแนนต่างกันนะ ขอเข้าตัว เอ ไอ ก่อนนะ เราจะใช้ เอ็น พี ยู ในการ gen ภาพขึ้นมานะ ถ้าเรามาดูตรงนี้นี่คือ Stable Diffusion ก็คือเป็นแมวที่กระโดดขึ้นบนหมอนเหมือนเดิม แล้วก็หน้าถูกต้องด้วยนะครับ หลีกเลี่ยงหน้ากลัวกับหน้าเหี้ยเอ้ยหน้าแย่นะครับโหลดเสร็จแล้วปุ๊บ gen ภาพครับหนึ่ง สอง สามปุ๊บ gen ครับ สังเกตดูนะว่าตรงนี้ครับ running stable diffusion inference step ครับ ไวกว่าเยอะนะ สองสี่ห้า เค ไวกว่าเยอะ เสร็จไปสี่รูปแล้ว เห็นไหมผมเสร็จสี่รูป หนึ่ง สอง สาม สี่ ของโอมเสร็จกี่รูป รูปเดียว คราวนี้นะครับ นี่คือมายานะครับ เพื่อการเสียเวลาก็เราจะลอง Arnold Render View ครับ หนึ่ง สอง สามปั๊บ อันนี้จะใช้ CPU นะครับ ใช้ CPU วัดคมเงินไปเลย อันนี้ใช้ CPU ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับ นี่จะมี percentage ตรงนี้ นี่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์รอแป๊บหนึ่งใช้เวลาไป หนึ่งนาที ห้าสิบเอ็ด วิ โอมใช้เวลา สอง นาที สอง สอง นาที สี่ วิในการเสร็จ เดี๋ยวขอ test Blender แป๊บหนึ่งครับ Monster Jungle อันนี้ อันนี้จะเป็น listing device จะเป็นอะไรครับ ยู ห้า สองสี่ห้า เค กับ ไอ ห้า สี่ร้อย เค ครับมอนได้หนึ่ง ซีแรกได้ หนึ่งสี่สาม ไอ ห้า ได้ หนึ่งสามห้า ยู ห้า ได้ เก้าสิบสี่จุดเก้าแปด ไอ ห้า ได้ เก้าสิบสี่จุดแปดสาม แล้วก็ใน ยู ห้า แล้วก็ หกสิบหก ใน ไอ ห้า นั่นเองครับ คราวนี้เรามาดูสรุปกันดูฮะ สังเกตดูนะครับทดสอบกันตรงนี้เดี๋ยวผมขอสรุปให้ดูแป๊บนึงนะ โอเค อันนี้ Ultra ห้า สองสี่ห้า เค นะครับ สี่ร้อย เค ตรงนี้นะครับ โอเค คะแนนซิงเกิลครับ สองสี่ห้า เค แปดหกสาม แรงกว่า แปดสี่สอง นะครับซิงเกิลแรงกว่า multi แรงกว่าครับ หนึ่งเจ็ดแปดสี่ กับ เก้าเก้าหกสาม นะครับ multi ของ Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม นะครับ แรงกว่าครับ สองสี่หกแปดศูนย์ กับ สองสี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ ตรงนี้ multi ของ Cinebench สองศูนย์สองสี่ ก็แรงกว่าเช่นเดียวกัน หนึ่งสี่สองสาม กับ หนึ่งสามหนึ่งแปด V-Ray Benchmark ใครที่ใช้ V-Ray ที ดี เอส Max ที่เป็น Plug-in V-Ray อะแรงกว่า V-Ray แรงกว่า สองสามหกเจ็ดแปด กับ สองสองหกสามหนึ่ง อ่ะ V-Ray แรงกว่า Maya Maya เร็วกว่า หนึ่ง นาที ห้าสิบเอ็ด วิ กับ สอง นาที สี่ วิ แล้วก็พอเป็น GIMP หรือว่า GIMP เอ ไอ เอ็น พี ยู ใช้ เอ็น พี ยู ช่วยเนี่ย คนละเรื่องครับ Generate ภาพโดยใช้ เอ ไอ เนี่ย ด้วยความที่ Core ยู ห้า เนี่ย ยู ห้า มันมี เอ็น พี ยู มันก็เลยเสร็จ สี่ รูปในเวลาเท่ากัน อันนี้เสร็จ หนึ่ง รูป แล้วก็ Blender การสร้าง sample เนี่ยก็ ร้อยสี่สิบสาม ร้อยสามสิบห้า เยอะกว่าหมดเลย เก้าสิบจุดเก้า อันนี้อันนี้ไม่เยอะแต่ก็เยอะกว่า อันนี้ เจ็ดสิบสอง กับ หกสิบหก ก็เยอะกว่านั่นเองครับ ต่อมาถ้าเป็นเกมนะครับ ในมุมของเกมแรกคือ Black Myth Wukong ใช่ปะปรับตามนี้นะ Full เอช ดี Very High ดี แอล เอ ปิด Frame Gen Frame Rate ยู ห้า ได้ ร้อย เฟรม ไอ ห้า ได้ ร้อยสาม เฟรม ไอ ห้า ชนะ Forza Forza Horizon ห้า นะครับ Full เอช ดี ปรับสุดพลังดิบ ไอ ห้า ก็ชนะ สองร้อยสิบสาม เฟรมกับ สองร้อยเจ็ด เฟรมนะครับ ไอ ห้า ชนะ พอเป็น Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด ครับ ไอ ห้า ชนะอีกแล้ว Full เอช ดี ปรับสุด อันนี้ผมปิดปิดพลังดิบ ใช้พลังดิบ ปิด frame gen นะ Path Tracing เดี๋ยวแก้ไขเอา ก็คือเป็น Full เอช ดี ปรับสุดนั่นแหละ เปิด Path Tracing ปิด frame gen นะครับ เอ่อ ไอ ห้า ก็ยังชนะครับ ไอ ห้า ชนะ เจ็ดสิบแปด เฟรมกับ เจ็ดสิบสี่ เฟรมนะครับ ไอ ห้า ชนะ ถ้าเป็น Valo ครับ Valo ผมรู้สึกว่า ไอ ห้า ก็ยังชนะนะ Valo ชนะ Valo ไอ ห้า ชนะครับ สี่ร้อยถึงหกร้อยสามสิบ ครับ แล้วก็ สามร้อยเจ็ดสิบ ถึง ห้าร้อยเก้าสิบ ครับ ชนะครับ Red Dead เป็น Red Dead Redemption สอง เนี่ย เป็นตัว ยู ห้า ที่กลับมาชนะนิดนึง สอง เฟรมนะครับ Red Dead ครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เฟรมครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เฟรม ยู ห้า ชนะครับ The The Last of Us Part หนึ่งนะครับ สูสีนะ Last of Us Part หนึ่งนี่สูสีมากคือ หนึ่งร้อยสี่สิบ เฟรมกับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เฟรมครับ ก็ขอให้ทุกคน happy นี่มีความสุขเนาะมา พักผ่อนวันนี้ก็ถือว่าอิ่มกันไปเลยครับ ไว้เจอกันใหม่ครับฝ่าย iHAVECPU ด้วยนะครับ ผมวงนอกรู้ใจวงในรู้มือครับท่านผู้ชมครับ เรียบร้อยครับ ยู เก้า ยู เจ็ด ยู ห้า test เรียบร้อยโดย iHAVECPU และมีการเปรียบเทียบกับ gen เก่าแบบสมบูรณ์แบบ ครั้งต่อไปเดี๋ยวเราเจอกันครั้งหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ